สวัสดีทุกคนพบกับช่อง FarnFarn Channel นะจ๊ะ วันนี้ช่วงนานาแพลนนะคะ จะพามาดูตลาดนัดต้นไม้ตลาดนัดที่แรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะทุกคน ตลาดนัดที่นี่นะคะ เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าตลาดนัดที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าซื้อน่าจับจองกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คราคากันดูว่าบอนไม้มงคล ไม้กระแสต่างๆนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปชมกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเดินชมร้านแรกกันเลยค่ะทุกคน ร้านแรกนะคะ คือร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะ ก็ร้านนี้นะคะไม่ใช่มีแค่ไม้กระแสอย่างเดียวนะคะ ไม้ตามฤดูกาลนะคะ ไม้มงคลไม้หน้าหนาวนะคะ ไม้แดดนะคะ ก็มีทุกแบบเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนอ่ะหน้าหนาวมาแล้วนะคะ นี่เบญจมาศนะคะ สวยมากเลยนะคะ คลานกยุง200 บาท แก้วสารพัดนึกนะคะ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะทุกคน ตัวผู้จะมีใบหยักนะ ส่วนตัวเมียตัวนี้จะเป็นแบบใบเรียวนะคะ ตัวผู้จะมีใบหยักนะคะ ก็ราคา200 บาทนะคะ หน้าวัว200 บาททุกคนต้นพุธนะคะ40 บาทค่ะ นี่มาดูกันเลย สับปะรดสีก็มีนะคะ เสริมบารมี150 บาท บิกินี30 บาท มีดอกแล้วด้วยนะ มั่งมีสีสุข200 บาท หยกกาญจนา200 บาทค่ะ เศรษฐีใหม่150 บาท กวักมหามงคล300 บาท กวักซับนะคะ ต้นนี้เขาเรียกกวักซับนะคะ เราตามหาชื่อมานานมาก กวักซับ300 บาทนะคะ ไซส์กระถางค่อนข้างใหญ่มากเลยนะทุกคน ต้นนี้สวยนะ บางใบมันก็มีฮาร์ปนะ อันนี้แอบชอบนะคะ โกศล200 บาทค่ะ อันนี้ยังไม่พาไปดูไม้กระแสนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมอนกระดาษแต่เป็นสีเขียวนะ แต่ว่าไม่มีราคาติดนะทุกคน กวักซับ200 บาทค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะอุ้ยดูดี มีช้างอยู่ตรงนี้1เชือกนะคะทุกคนค่ะ ชวนชมก็มีนะคะ ส้มจี๊ดก็มี อันนี้คือส้มจี๊ดหรอ ชวนชมไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะ สวยมากนะคะ คุณนายตื่นสายต้องมาแล้วล่ะหนึ่ง เพราะเราเป็นคนตื่นสายนะคะ พญาช้างสาร 40 บาทเองแก สวยอะ ดอกสีเหลืองเลยอะ กาญจนา 40 เน่ สาวเชียงใหม่ 40 บาทนะคะ ส่วนร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นเนี่ยก็มีต้นไม้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะทุกคน ข้างหลังมีแคคตัสด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแคคตัสกันนะคะ ตระกูลแคคตัสนะคะทุกคน ฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแคคตัสเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้คือ 50 บาทนะคะ คือหัวก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ ถ้าเทียบกับมือนะคะ ลองดูนะคะ บัวบกโขดก็มีค่ะ กระถางนี้เอาไปเลยนะคะ 350 บาทจ้า เขามีราคาติดนะ กระถางละ 20 อะไรอย่างงี้นะคะ สวยมากเลยอ่ะ มีแบบไร้ใบไร้หนามด้วยนะคะ ไซส์นี้ 50 บาททุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนแคคตัสของร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นเนี่ยค่ะ อุ๊ย เราไม่รู้เลยว่าเขาแบบมีสวนสัตว์เล็กๆให้เราดูด้วยอะนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอีกัวน่าปะ ใช่ไหม เขามีอีกัวน่าด้วยอะแก ฉันตกใจหมดเลยอะ รับชมต่อสำหรับแคคตัสค่ะ ไซส์นี้ 80 บาทเนี่ยค่ะ ยาวๆไปเลย อันนี้แบบเป็นแคคตัสสีๆอ่ะ กระถางละ 120 บาท 150 บาทนะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ 170 บาทก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ 300 690 นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบ ถ้าในวงการแคคตัสก็น่าจะรู้ดีนะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบท็อปอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ มีความด่างด้วยสวยมาก เลิศ งะ ชมต่อ ชมต่อ อันนี้กระถาง 180 บาทอะ น่ารักมากเลยอะ เหมาะแก่การเอาไปวางแบบบนโต๊ะในสวนน่ะนะคะ อันนี้กระถาง 150 บาทค่ะ แคคตัสราคาแบบไม่แพงเนาะ แอบดีนะคะ ไซส์ใหญ่ๆก็มีนะ ยาวๆใหญ่ๆก็มีนะนี่ เลิศ มาดูกันต่อนะคะ บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์300ค่ะ อันนี้ไม้กระแสแล้วนะคะทุกคน New Wave 250 บาท เนี่ยค่ะ ตระกูลด่างก็มีนะคะ เงินไหลมาด่างขาว 1,500 บาทค่ะ ไซส์บึ้มบั้มมากค่ะ ร้านนี้มีทุกอย่างจริงค่ะ ไม้มงคล ไม้กระแส ไม้แดดนะคะ ไม้ตามฤดูกาลนะคะ อันนี้เป็น bubble 250 บาทนะคะ สวยมาก กระถางเครื่องปลูกเขามีครบนะทุกคนร้านนี้นะคะ นี่ แน่นๆ กุหลาบหิน 200 บาท มีเบอร์กินด้วย เบอร์กิน 500 บาทนะคะ อันนี้ก็ด่างมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ เศรษฐีวินสันด่างนะคะ นี่สอบถามราคากันได้เลยนะคะ ที่ร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นค่ะ เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ให้นะคะ เบอร์เบิลมาร์กนะคะ อันนี้มีราคาด้วยอ่ะ 1,500 บาทยา บอนกระดาษด่างนะคะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตระกูลลูกไม้นะคะทุกคน เลมอนไลน์ค่ะ แบล็กเมจิก สตาร์ไฮ 160 บาท สุขสมใจปอง 200 บาท เศรษฐีมีทรัพย์ 300 บาท ยางอินเดียดำ 250 บาท นี่ มาเป็นโขลงเลยค่ะงานนี้ ไซใบสัก 200 บาทนะคะ อันนี้คือแค่ร้านไทยสมบูรณ์เท่านั้นนะทุกคนยังไม่ได้พาไปเดินตลาดนัดเลยนะคะ สำหรับร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0966632289 จ้า มาโซนตลาดนัดแล้วค่ะทุกคน เริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ ร้านสวนและสินค่ะ เขามีเพจด้วยนะทุกคน ร้านนี้นะคะ เขารับแต่งสวนนะคะ รับรีโนเวทบ้านนะคะ ร้านนี้เขามีแต่ตัวท็อปนะคะทุกคนค่ะเขามีแฟนเพจด้วยนะคะไปติดตามเขาด้วยนะ ออมเพชร250 บาทค่ะ Marble Mark 2,800ค่ะไซส์ใหญ่นี่เท่าไหร่คะเนี่ยอันนี้ต้นอะไรคะ อันนี้ต้นอะไรคะ
ไอ้พาสต้าเซนัมจ้า
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ50,000นะคะทุกคน อันนี้ราคาขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความพอใจนะคะ
ใช่
อันนี้ไทคอนนะคะ 28,000ค่ะอันนี้เป็นไม้ rare item นะคะทุกคนร้านนี้นะคะมีแต่ไม้หายากๆนะคะ 12,000 บาทค่ะบอนกระดาษด่างไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ สวยมาก หน้ากากฟาโรห์ค่ะแซ่บๆค่ะ
มีหลายราคา
มีหลายราคาไซส์ลูกนี่เท่าไหร่คะ
5,500ค่ะ
ไซส์นี้ 5,500 บาทนะคะทุกคนคือแข็งแรงอยู่นะคะไซส์นี้นะคะ
แรงแล้วค่ะ
แข็งแรงแล้วนะคะ
แล้ว บางข้อก็มีค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ราคาก็ 5,500 ใช่ไหมคะอันนี้ 6,500 ก็คือแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะคะ
6,500 ใช่ค่ะแล้วแต่ความโตของต้นด้วย
ใช่ lemon lime ก็มีนะคะ White Lava แมคโครเรียว 8,000 บาทนะคะดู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 แม่
แนนซี่ก็มี มีลูกแล้ว
แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยมีหน่อมาแล้วข้างล่างอ่ะ
ลูกดก
โอ๊ยตายแล้ว เราไม่อยากจะพูดนะว่าเราถอยไปแล้วเว้ยอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ออดิบด่าง 5,000 บาทค่ะ
ค่ะขอรบกวนฝากร้านด้วยนะคะก็เป็นสวนและศิลป์ค่ะเข้าไป search ที่ Facebook ได้ค่ะสวนและศิลป์ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ค่ะมีค่ะ083ค่ะ1655169จ้า
ร้านต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นด้วยที่ บอนสตูนนะคะก้าน กระดูกชมพูด้วยอ่ะทุกคน ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นตระกูลแบบนะคะ นี่ อันนี้ต้นอะไรอะคะปราสาทอะไรคะ
ปราสาททอง
ปราสาททองใช่ไหมคะถ้าไซส์ลูกแบบนี้เท่าไหร่คะ500 บาทอันนี้เป็นมีชายชนด้วยใช่ไหมคะ ชายชนไซส์ baby นี่เท่าไหร่คะ
2,000จ้า
ไซส์ baby 2,000 บาทนะทุกคนสวยมากเลยอะต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ปลากระเบนก็มีนะคะอุ้ยอุ้ยตายแล้ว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  อันนี้คือ บอนนาด่าง
บอลนายญี่ปุ่น
บอนนาญี่ปุ่นนะคะทุกคน อย่างนี้เท่าไหร่คะไซส์นี้ baby
3,500
3,500 บาทนะคะราคามีขึ้นมีลงนะคะต่อรองกันเองนะคะ <laughs> นี่ อันนี้มีอันนี้เป็น เสน่ห์จันทร์ขาวปะเสน่ห์จันทร์ขาวใช่ไหมคะ 1,800 บาทค่ะ อันนี้เป็นตระกูลชมพูนี่คือตระกูลอะไรอะคะ
ซิงโกเนียม
ซิงโกเนียมถ้าแบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นใบละพัน
มิวนะคะใบละ 1,000 บาทนะคะดูสีทุกคน ไม่ได้อวดนะ ดูสีนะ ใบละพันนะหาที่ไหนได้พูด นะคะ สวยมากเลยอ่ะ ต่อไปก็เป็นตระกูลมอนสเตอร่าใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอัลโบใช่ไหมเห็นที่พี่พูดเมื่อวานนี้นะคะ เราไปเจอกันมาแล้วนะคะกับคุณพี่นะคะหน้ากากฟาโรห์เขาก็มีนะคะเบอร์เบิลมาเขาก็มีค่ะทุกคนค่ะ หน้ากากฟาโรห์ไซส์บึ้มบั้มนี่เท่าไหร่นะคะ ดูสิ ดูลายเขาออกแล้วนี่ นะคะสวยมากเลยค่ะอันนี้อาโบใช่ไหมคะ อาโบเท่าไหร่คะลายจึ้งมาก
อันนั้น5,500
ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบร้านนี้นะคะร้านพี่หมูดำนะคะคุโรบุตะนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 080 นะคะ 392 5987 ค่ะ มีแฟนเพจด้วยนะคะเขาบอกว่ามีแฟนเพจชื่อว่าไม้ใบชาวนาค่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าเพจให้นะคะทุกคน อันนี้บรรยากาศของร้านป้าตานะคะ ร้านป้าตาเมืองพิชัยค่ะ มาลงมาลายเขามีนะคะดู อันนี้เป็นหนึ่งในตระกูลอะโลคาเซียที่เขากำลังตามหากันอยู่นะคะนี่ค่ะ ร้านนี้บอนสีจุกๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ ดูสิ มีหนุมานนะคะทุกคนเบิบเบิ้ลบับเบิ้ลนะคะหงสุวรรณนะคะครบเลยนะคะ กวน อันนี้กวนอูไหมคะ
ค่ะ
กวนอูใช่ไหมคะมีไก่นะคะตระกูลไก่ก็มีครบเลยนะคะไซส์นี้เท่าไหร่คะอันนี้อะไรอะคะพี่
หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ
หนุมานเข้าเฝ้าใบสีขาวมากสวยมากเลยอะ แบบนี้เท่าไหร่คะ
3,000ค่ะ
3,000 บาทค่ะ มีหัวอันนี้ไม้หัวนะทุกคนไม่ใช่ไม้แบบไม่ใช่ไม้ตัดหัวมานะ เขื่อนสิริกิติ์นี่คุณพี่เขาแนะนำว่าเขื่อนสิริกิติ์อันนี้เป็นไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะเพราะว่าเลิศมากนะคะ 1,500 บาทค่ะไซส์ก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะกัดสีสวยงามมากเลยทีเดียว นะคะ เลิศ อันนี้เป็นละอองดาว40 บาทนะคะ อันนี้ทุกกระถาง40 บาทหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
กัดสีสีชมพูดูจึ้ง นี่ มีอะไรแนะนำเด็ดๆไหมคะร้านนี้ อันนี้โอ๊ยขอโทษค่ะ อันนี้พญา
ยาเสวตค่ะ
เสวตไซส์ใหญ่มากเลยคุณผู้ชมเท่าไหร่คะ
500 บาทค่ะ
หาไหนได้500อะ พูดเสียหาไหนได้ สวยจึ้งมากเลยอ่ะ นะคะ เลิศมากเลยค่ะ คุณพี่ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
062ค่ะ
ค่ะ
909 1681
ค่ะ มีหน้าร้านไหมคะ
นี่ค่ะ
มีหน้าร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่พิชัยค่ะ
อยู่อำเภอพิชัยนะคะ
ร้านต้นไม้ป้าตาแคคตัส
ร้านต้นไม้ป้าตาอ๋อมีแคคตัสด้วย
ค่ะ
แคคตัสก็คือจึ้งๆติดต่อป้าตาได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตระกูลแคคตัสนี่ก็คือไม่ตกไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินนะคะ ขายได้ตลอดนะคะแคคตัส แบบนี้นะคะ150 บาทค่ะ ตามไซส์ราคาเลยนะคะ จึ้งๆค่ะ บางต้นก็มีดอกออกแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ อันนี้50 บาท ทั้งกระถางทุกต้นเลยใช่ไหมคะ ทุกต้นนะคะ ทุกคนกระถางนี้นะคะ150 บาทนะคะ อันนี้จึ้งกว่าค่ะ3ต้นร้อย ถ้าเกิดซื้อต่อต้น35 บาทค่ะทุกคน สวยมากเลยอะตามจริงแคคตัสเขาก็มีเสน่ห์ของเขานะคะ นี่ พี่เขามีราคาติดหมดเลยนะคะ กระถางนี้คือ100 บาทขึ้นนะคะ ก็คือก็ต้องดูราคานะคะ ว่าความสวยงามของน้องเนี่ย จะราคาเท่าไหร่นะคะ บางต้นมีราคาตามป้ายนี่คือตามป้ายเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
ตามป้ายเลยครับ ถ้ามีป้ายปักตามป้ายเลยครับ
อ๋อโอเค
เริ่มต้นที่100 บาทขึ้นไปฮะ
โอเคค่ะ อย่างต้นนี้คือต้นอะไรคะเนี่ยต้นนี้
อันนี้จะเป็นไม้นอกครับเป็นไม้นอกครับ
อันนี้ราคา200เอ็มอันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่ฮะจะมีน้อยส่วนมากจะมีน้อย
คือร้านคุณพี่จากที่เราสังเกตนะทุกคนคือเขาจะมีแบบ1ต้นน่ะ
ครับ
ดูสิอย่างเงี้ย คือเหมือนไม่ซ้ำกันเลยอ่ะดูนะคะ
จะหลากหลายฮะ
ใช่หลากหลายมากเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย คือปกติร้านแคคตัสนะคะเขาก็จะแบบหนึ่งกระถางหนึ่งกระบะเนี่ยเขาก็จะ
หนึ่งอย่าง
แบบเดียวเลยอ่ะแต่อันนี้คือแบบ
อ่า
อ๋อ
เราคละมาแล้วฮะ
ใช่คละมาให้แบบให้ดูแบบ ให้ดูกันเลยนะคะว่าตื่นตาตื่นใจนะคะใครที่ชอบแคคตัสนะคะ
หลากหลายความหลากหลาย
ร้านพี่เขาไม่ได้มีแค่แคคตัสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูบอนสีกันจ้า บอนสีนะคะ นี่ ต้นนี้แอบชอบนะคะชื่อแซดดีนะคะนางเสือดาว600 บาทค่ะ ไก่ราชาวดี ดูลายซะก่อน ไม่เบานะ ร้านนี้ไม่เบานะ ลายเขาจึ้งนะ ไก่ราชาวดีนี้เท่าไหร่อะคะราคาน่าจะหันไปทางนู้น
1,500ครับ
1,500 บาทนะคะคุณผู้ชมดูใบดูมือ นะคะจึง อันนี้ไก่สุกสงวนหรือว่าไก่
ใช่ครับไก่สุกสงวนครับ
สุกสงวนใช่ไหมคะ
ครับ
ลายกำลังออกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เลิศนะคะตระกูลไก่ก็ไม่ใช่มีตัวเดียวนะจ๊ะมีไก่อีกตัวนะจ๊ะ อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะอันนี้ราคา
ใช่ครับ
1,000 บาทนะคุณผู้ชม นี่
มีสามอย่างเลยครับ
ไก่ตัวงามไก่สุกสงวนไก่ราชาวดีพี่เขามีเยอะเลยนะคะตระกูลไก่นะคะนี่อันนี้เป็นกวนใช่ไหมคะ
ไก่ราชา ไม่ใช่ครับตระแม่กุสุมาครับ
อ๋อพระแม่กุสุมานี่พระแม่กุสุมา 2,500 บาทค่ะดูมือแล้วกระถางดูมือ นี่ ตระกูลบอนมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะร้านคุณพี่นะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นไม้แดด
เป็นโกศลครับ
เป็นไม้โกศลนะคะ นี่
ไม้ตระกูลโกศลครับผม
ตามไซส์ราคาเลยค่ะ800 บาท100 บาทนะคะ250 บาทค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านพี่เขานะคะ ตลาดนัดไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะ คุณพี่ฝากเบอร์โทรฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ส่วนแนวแคคตัสนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0881568552 นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ร้านต่อไปเป็นร้านแคคตัสนะคะของลูกสาวเราเองนะคะทุกคนค่ะเราเคยสอนเต้นน้องนะคะ นางมีบอนนะคะราคาน่ารักน่ารักนะคะอยู่ในกระถางข้างล่างนี้นะคะ นี่ สวยๆจริงๆค่ะกระถางละ80 บาทค่ะ ฝากร้านได้เลยค่ะคุณน้อง
PJ Cactus นะคะ เพจเข้าไปติดตามด้วยนะคะเป็น
เอามีแฟนเพจด้วยใช่ไหมชื่อเพจว่า
ใช่ค่ะ PJ Cactus ค่ะ
โอเคค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
0991682101 ค่ะ
เก๋ที่สุดแซ่บคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งความ special นะคะของร้านไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะ นางไม่ได้มาเล่นๆนะคะร้านนี้นะคะดูต้นไม้ของนางสิ นี่อ่ะ contact ร้านไว้ก่อนเลยค่ะ นะคะ ประกายดาวนะคะต้นนี้ 45,000 บาทค่ะ กระถางสีขาวนะคะ ไซส์ใหญ่มาก อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะ ฉันไม่กล้าพูดราคาเลยอะขนลุก แต่ว่าราคาต่อรองได้นะคะสำหรับร้านนี้นะคะกวักใบโพธิ์ด่างก็มีนะคะ อ่ะต้นนี้นะคะ 20,000 บาทค่ะ ไทคอนนะคะ 9,500 บาทค่ะ ร้านเดียวกันไหมคะเนี่ย ร้านเดียวกันเหรอคะ อันนี้เป็นกล้วยนะคะ อันนี้แดงอินโดไหมคะ หรือว่า แดงอินโดนะคะ อ๋อ contact ของพี่เขาเองเลยใช่ไหม contact นะคะทุกคน คุณพี่ พิเชษใช่ไหม คุณพี่พิเชษนะคะ เบอร์ 0956599445 ค่ะ อันนี้พี่เขาน่าจะมีไม้ด่างอยู่ที่บ้านเขาด้วยนะคะทุกคนก็โทรหาพี่เขาได้นะ ราคาก็ จุกๆค่ะ สวยมาก เงินไหลมาด่างนะคะ ด่างขาวด่างเหลือง มีหมดนะคะร้านนี้นะคะ เลิศ นะคะ แบบเขียวก็มีนะทุกคนไม่ใช่แค่แบบด่างอย่างเดียวนะ เขามีหลายตลาดนะ อย่างต้นนี้ 1,500 บาท เงินไหลมา อันนี้ด่างขาวใช่ไหมคะ ด่างขาวนะคะทุกคน 1,500 บาท อันนี้เลื้อยแล้วว่า ใบแข็งแรงมากเลยอ่ะฉันมีต้นหนึ่งคือไม่แข็งแรงเท่านี้ เลิศมาก ติดต่อพี่พิเชษค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ มีแค่ ต้นไม้นะคะทุกคนค่ะเขาขายเสื้อผ้าด้วยนะคะร้านเสื้อผ้าตลาดนัดไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะ เสื้อผ้าเขาก็ เป็นเสื้อผ้าสไตล์ผ้าฮาวายนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ติดต่อสรวิทย์น้องสรวิทย์นะคะ 0966632289 ค่ะ ทั้งร้าน ต้นไม้และร้านเสื้อผ้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับราคาต้นไม้นะคะไม้มงคลที่น้องฟานพาไปดูไม้แดดนะคะไม้กระแสบอนสีนะคะหรือว่าต้นไม้ด่างนะคะก็สำหรับที่นี่นะคะก็คือตลาดนัดต้นไม้นะคะไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มวังขอนนะทุกคนถ้ามาจากตัวเมืองอุตรดิตถ์นะคะก็คือเลี้ยวขวามาทางเขื่อนสิริกิติ์นะคะแล้วจากนั้นนะคะก็ดูตรงปั๊มวังขอนนะคะซ้ายมือนะคะตลาดนัดจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มวังขอนนะทุกคนสำหรับตลาดนัดไทยสมบูรณ์การ์เด้นนะคะจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะจนถึง 5 โมงเย็นจ้าสามารถมาเดินเลือกซื้อต้นไม้กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องฟานจะพาไปเดินตลาดนัดอะไรเก๋ๆอีกเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย